สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พ่อใหญ่โอมาเลาะเขาคือเก่าละ ออกห่วงแล้วพี่น้อง เขาลอยหาเริ่มสิสอดแล้ว ตอนได้งามๆก็สอดก่อนพี่น้อง นี่เขาพ่อใหญ่โอ เบิ่งครับเดี๋ยวพามาเบิ่ง ห่วงดีอยู่พี่น้อง ห่วงก็ อ้าวอยู่ อันนี้ ของพ่อใหญ่โอนี่ใส่ ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่ สูตร เอ่อ บำรุงไอ้ เม็ดเด้อพี่น้อง พ่อใหญ่โอใส่ใส่แต่ยูเรีย บ่ได้ใส่ ปุ๋ยหมาก ลองเบิ่งพี่น้อง นี่ยูเรียล้วนๆ ทั้งรอบหนึ่งรอบสอง ยังมีข้าวแกมอยู่ครับ เนี่ย ข้าวเม็ดสั่น คัดมาดีปันได้กับแกมคือเก่าพี่น้อง มันตกอยู่เหียอยู่ในไฮ่ในนามันก็เกิดอีกคือเก่า ของไผสิหน่อยสิหลายของเราพี่น้อง <coughs> นี่ครับ กำลังถอก งานนี่สูงอยู่พี่น้องงาน ติดหนทาง นี่ครับ โอ้น เขาแก้มพี่น้องเขาหางเขาเม็ดสัน อันนี้ถ้าแม่นเข้าไปขายนี่ถ้ามันหลายนี่ลงสีเพิ่นตีพี่น้อง ราคาก็บ่ได้บาง บางเจ้าที่ ถ้าแก้มหลายๆนี่เพิ่นบ่รับเลยในช่วงเขาที่เกี่ยวออกใหม่นี่พี่น้อง เพิ่นไปบดเบิ่งมีเขา เขาแดง มันเป็นเขาแดงพี่น้องเม็ดสันเม็ดสันแต่ว่าเป็นเม็ดแดง แต่ว่าบัดไปคัดดอกกับขาวคือเก่าละบ่เห็นดอกเม็ดแดงนั่น เพิ่นก็บ่ซื้อเด้ถ้ามันแกมหลาย ของพ่อใหญ่โอนี่ลอง ทดลองเบิ่งพี่น้องยูเรียล้วนๆเบิ่ง สิน้ำหนักมันสิได้บ่แต่ว่า พวกห่วงพวกต้นนี้ ก็พอใส่ได้อยู่พี่น้อง บ่ได้ใส่หลายเด้อครับ ใส่ปุ๋ย ยูเรียนี่ เฉลี่ยแล้วถือสองรอบนี่ยี่สิบห้ากิโลกรัมต่อไร่สองรอบ ห่มใหม่พี่น้องมันล่ม ห่มใหม่นี่จังใดมันก็บ่ได้ดอกบ่ใส่ก็ล่มคือเก่าบ่ใส่ปุ๋ยก็ล่มพี่น้อง มันงาม ล่มก็เริ่มอวยแล้ว อืมครับ ฟังนี่ของเพิ่น ก็สอดคือกันละละ เริ่มเห็นห่วงแน่ละพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเริ่ม เริ่มมีให้เห็นแน่ละละสอดแน่ ทางข้างนี้ก็สอดหลายแล้วครับของเพิ่นออกหลายแล้ว เก็บเกี่ยวก็น่าจะเริ่ม จ้างเร็วกับสิบห้าวันที่สิบห้า ถึงยี่สิบพี่น้อง ได้เริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิต สิบห้าพฤศจิกายน ถึงยี่สิบครับ โค่นข้างต้นไม้พี่น้องล่มเบิด อันนี้ก็ล่อทะเบิงรุ่นน้ำหนักพี่น้อง เห็นหลายคนเพิ่นว่าใส่ยูเรียมันบ่มีน้ำหนัก น้ำหนักบ่ดี เขารีบ เขาทอขาวเพิ่นนะ แต่ว่ามันก็สิเป็นในระยะของการใส่ปุ๋ยคือกันมั้งพี่น้อง ถ้าใส่ปุ๋ย ตอนเขามันไก่ <coughs> ไก่สิทอก มันม่านใหญ่แล้วเอาปุ๋ยมาใส่มันก็ขาวแล้วพี่น้อง ถ้าเราใส่ตามสูตรตามเวลาเพิ่น มันก็บ่บ่เสีย มันบ่มีสูตรสำเร็จพี่น้อง พ่อใหญ่โอว่าเฮ็ดหน้าแต่ละปีบ่เคยคือเก่าดอก มันแต่งบ่ได้พี่น้องหน้าปีนี่ <coughs> บ่มีชลประทาน ว่าสิแต่งน้ำได้ตามแบบ เอาให้ดีก็ มันบ่ได้รอธรรมชาติอย่างเดียว ปีใดฝนฝ่าทรงฝนดีแต่หัวปีมันก็ เขางาม ใส่ปุ๋ยเร็วมันแตกกอเร็วมันก็งามพี่น้อง ปีใดแล้งก็ บ่มีน้ำบ่ได้ใส่ปุ๋ยหญ้าขึ้นท่วม แคะแกนบ่ใหญ่บ่แตกกอ ฟังนี่ก็ ฟังนี่ก็กำลังสิสอดพี่น้อง ได้งามๆก็สอดก่อน มันเลาะคันแท้มันงามโพดดอกเลาะคันแท้นะ เบิ่งห่วงเขาพี่น้อง ย้อนแสงจักหน่อยเด้อ ครับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนพี่น้อง ฝากกด ไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พ่อใหญ่โอนำแน่เด้อเพื่อได้เป็นกำลังใจพี่น้อง ฝากติดตามนำแน่ พ่อใหญ่โอได้ถ่ายได้เล่นนำแน่ ครับเอาไว้ส่ำนี้ละครับขอบคุณครับ